ท่านผู้ฟังครับเรื่องของ Sunshine Law เนี่ยนะครับคือกฎหมายเพื่อความโปร่งใส กฎหมายที่มีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้หน่วยงานของรัฐ ต้องเปิดเผยข้อมูลในการดำเนินงานของภาครัฐ เช่น เรื่องของ document เอกสารเกี่ยวกับการประชุมคำสั่งหรือคำวินิจฉัยต่างๆรวมทั้งให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวโดยสะดวก เพื่อสร้างความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบการบริหาร บริหารงานภาครัฐได้ Sunshine Law เนี่ยกฎหมาย เป็นกฎหมายที่เรียกร้องให้วงการยานะครับไปโฟกัสไปที่ องค์การเภสัชหรือว่าองค์การยาเนี่ย ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลหรือเปิดหน้ากาก เพื่อให้ ประชาชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่า มีการบริหารงานที่โปร่งใสหรือมีข้อกังขาอย่างไรหรือไม่ประเด็นนี้น่าสนใจ กฎหมายฉบับนี้นะฮะเราโฟกัสไปที่ฝรั่งเศสก่อนนะครับซึ่งฝรั่งเศสเองนั้นนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีนี้นะฮะทั้งฝั่งที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมีเรื่องของการ ผ่านร่างกฎหมายนะครับผ่านกฎหมายเพื่อ ความโปร่งใสในการทำงานหรือว่า Sunshine Act ของบริษัทยา โดยกำหนดให้บริษัทยาต้องมีการเปิดเผยมูลค่าของขวัญ ที่มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ในการทำงานระหว่างบริษัทยา เครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์และ บุคลากรทางแพทย์ รวมทั้งเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนของบุคลากรทางแพทย์ อันอาจที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกใช้ยาเครื่องสำอางหรือ เอ่อเครื่องมือการแพทย์ ซึ่งรายละเอียดในการเปิดเผยทางข้อมูลก็คือว่า หากมูลค่าของของขวัญที่มอบให้กับบุคลากรทางแพทย์นั้นสูงกว่า สิบ ยูโรขึ้นไป บริษัทผู้ให้ของขวัญจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์ของบริษัท และเว็บไซต์ขององค์กรวิชาชีพด้านสุขภาพ ซึ่งเป็น ผู้รับของขวัญ ต้องมีการเปิดเผยว่าในกรณีเช่นคือน้ำจิตน้ำใจมันก็มีอยู่บ้าง แต่ทีนี้ ถ้าน้ำจิตน้ำใจหรือมูลของขวัญที่มันมีมูลค่านะรวมแล้วเกินกว่าสิบยูโรขึ้นไป คูณเข้าไปนะฮะท่านห้าสิบกว่าบาทคูณเข้าไปก็ห้าร้อยกว่าบาทขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีการ ชี้แจงรายละเอียดเพื่อเป็นข้อมูลในการตรวจสอบได้ นะฮะโดยจะต้องชี้แจงเข้าไปเว็บไซต์ของบริษัทและเว็บไซต์ขององค์กรวิชาชีพด้านสุขภาพซึ่งเป็นผู้รับของขวัญพูดง่ายๆ ถ้ารับ บนโต๊ะ <laughs> อันนี้รับบนโต๊ะเนี่ยจะต้องรายงานแต่ถ้ารับใต้โต๊ะ <laughs> อาจจะไม่ต้องรายงานก็ได้เพราะถ้ารับใต้โต๊ะและรายงานนี่คงเป็นเรื่องแน่นอนนะฮะ ทีนี้ประเด็นก็คือท่านว่ากฎหมายเพื่อความโปร่งใสในการทำงานของฝรั่งเศสฉบับนี้ ได้ ตราขึ้นหลังจากที่อเมริกาเองนั้นนะครับได้ชี้ช่อง นะ ได้ชี้ช่องแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องของบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าวซึ่งเป็นกฎหมายในฐานะเชิงมหาชน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง ใช้ชื่อว่า Physical Payment Sunshine Provision และมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยบทบัญญัตินี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เปิดเผยความสัมพันธ์อย่างโปร่งใส ระหว่างแพทย์ผู้สั่งใช้ยากับบริษัทยา ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งบทบัญญัตินี้นะครับกำหนดให้บริษัทยา ยาชีวยาชีวนะ วัตถุและบริษัทเครื่องมือการแพทย์นั้นจะต้องมีการรายงานให้ สาธารณชนรับทราบ ถึงการให้เงินหรือสิ่งของที่บริษัทจ่ายให้กับแพทย์และโรงเรียนพยาบาลที่ เป็นโรงเรียนแพทย์ ทุกปีเอาละครับคือ ขอให้เป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข นะครับถ้าบริษัทยาบริษัทเครื่องสำอางหรือชีวะหรือเครื่องมือแพทย์ที่จะต้องมีการ ให้ ของขวัญ จะต้องมีการนะครับเปิดเผยข้อมูล โดยให้รายงานยอดค่าใช้จ่ายที่อยู่ในรูปแบบตัวเงินและอื่นๆที่มีมูลค่าตั้งแต่สิบเหรียญสหรัฐขึ้นไป หรือหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐต่อปียกเว้น เมื่อมียอดสะสมเกินกว่ามูลค่าที่กำหนด จึงจะต้องมีการรายงานย้อนหลัง นะฮะหากฝ่าฝืนหรือมีเจตนาไม่ยื่นแสดงรายการค่าใช้จ่าย ก็จะต้องก็จะต้องถูกปรับเป็นเงินโดยมีมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐอเมริกา แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกา โดยยอดรวมทั้งหมดนะครับปรับสูงสุดได้ไม่เกินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ตัวอย่างเช่นอ่ามีตัวอย่างฮะถ้ารายการค่าใช้จ่ายที่ต้องเปิดเผยแก่สาธารณะเช่นของขวัญอาหาร ความบันเทิงค่าเดินทางค่าเบี้ยเลี้ยงเงินทุนสนับสนุนการวิจัยเงินสมทบการกุศล หรือเงินสนับสนุนบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือแม้กระทั่งค่าที่ปรึกษาเนี่ย จะต้องมีการเปิดเผยเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินที่ เรียกเป็นเงินแปะเจี๊ยะ <laughs> แปะเจี๊ยะรูปแบบหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นเงินสนับสนุนแต่ในกรณีที่เป็นเรื่องของการสนับสนุนการวิจัยหรือสนับสนุน การบริจาคให้กับสถานศึกษาคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะถือว่าเป็นเงินที่ มันเป็นไปตามระบบ นะดังนั้นแน่นอนเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีการเปิดเผย นะฮะแต่ประเทศไทยมีอะไรบ้างประเทศไทยก็มี น่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ สำหรับประเทศไทยท่านผู้ฟังครับการแสดงความโปร่งใสในการทำงานระหว่างบริษัทยา และบุคลากรทางแพทย์นั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างเรื่องของการทดลองใช้เกณฑ์จริยธรรมว่า ว่าด้วยการส่งเสริมการขายยา ซึ่งเป็นการดำเนินงานแบบสมัครใจ นะฮะนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหาก แนวทางสมัครใจนี้จะนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบได้ของ ทางสังคมหรือทางสาธารณะ แน่นอน ทุกฝ่ายนะครับก็ต้องการที่จะ กระตุ้นเตือนเรื่องของการตระหนักถึง ความสำคัญในประเด็นเรื่องของความโปร่งใส ในการทำงานระหว่างบริษัทยา และ บุคลากรทางแพทย์ ที่น่าจะส่งผลให้เห็นในอนาคต หากทุกฝ่ายร่วมกันเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน ของบุคลากรทางแพทย์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นใน การที่จะเลือกใช้ยาหรือเลือกสั่งยานะครับเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในกลุ่มประชาชนผู้รับบริการด้านสุขภาพมากยิ่งขึ้น จึงมีการรณรงค์ให้หลายฝ่ายนะครับ ช่วยกันประเมินว่ามาตรการดังกล่าวในเรื่อง Sunshine Law เนี่ย จะบรรลุผล ตามที่สังคมคาดหวังไว้หรือไม่ว่าจะมีการผลักดันเป็นรูปแบบของกฎหมาย ดังนั้น Sunshine Act หรือ Sunshine Law จึงเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่นะครับจะเป็นการตรวจสอบและถ่วงดุลพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าบุคลากรทางแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่รัฐ ดำเนินการนะครับในลักษณะที่เหมือนเป็นการ ฉันจะเลือกใช้วัคซีนยี่ห้อนี้ <laughs> ยี่ห้ออื่นฉันไม่ให้เอาเข้าฉันจะขอใช้ยี่ห้อ กอไก่ นะครับถึงแม้ว่าคุณภาพของวัคซีนยี่ห้อกอไก่นั้น นะฮะมันจะไม่ดีพอหรือไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะฉีดป้องกันเชื้อโรคแต่ฉันจะใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่ฉัน ใช้แล้วสบายใจ <laughs> ที่ฉันสั่งแล้วอาจจะได้นะครับเรื่องของเงินทอน นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบ การที่ไม่มีกฎหมาย Sunshine Act ในในในลักษณะที่จะเข้ามาตรวจสอบ ครับดังนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะมีการผลักดันนะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับเพื่อเรียกร้องให้ บุคลากรทางแพทย์นั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญในการที่เข้าถึงบริการทางแพทย์ การใช้ยาที่ได้ประสิทธิภาพ การใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการที่จะป้องกันโรคร้ายได้ เช่นเดิมนะครับพบกับผมดรชาลอในช่วงของการที่นำข้อกฎหมายใหม่ๆ หรือประเด็นข้อกฎหมายที่เป็นประเด็นสาธารณะ มาขยายความและก็ นำให้รู้ที่มาที่ไปว่ากฎหมายฉบับนี้มันมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างนะครับ กระทบต่อชีวิตสิทธิเสรีภาพของคนไทยอย่างไร ครับติดตามได้ในช่อง YouTube ของดรชาลอ นะครับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันเวลาเปลี่ยนแปลง หัวใจไม่เปลี่ยนตาม จึงตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร ฉันเคยลำบาก มาตั้งแต่เยาว์วัยฉันสู้อดทนจนฉันมาถึงตอนนี้ร่ำเรียนทุกทุกสุขที่ อยู่ในใจ ว่าฉันสร้างตัวเองขึ้นมา ดรชาลา เพราะฉันยังมีใจใฝ่คว้า ความรู้ยังมีอนาคตดีๆที่รออยู่ เรียนให้มันจบสิ้นจะได้รู้ความจริง ดรชาลา ยิ่งร้อนยิ่งหนาว แต่ฉันไม่เคยปวดร้าวอะไรเลย ยิ่งร้อนยิ่งร้อน ฉันทำตัวเฉยๆฉันสบายใจที่เป็นลูกพ่อ จนมาถึงวันนี้ บ้าน